สวัสดีค่ะ วันนี้มิ้นจะพาไปดูคอนโดให้เช่าโครงการ Chapter Charoen Nakorn กันนะคะ โดยห้องที่มิ้นจะพามาดูวันนี้เป็น type หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำค่ะ มาเริ่มกันที่โซนครัวนะคะ เขาก็จะมีชุดเครื่องครัวให้พร้อมกับตู้ built-in มีที่ดูดควันและเตาไฟฟ้าให้นะคะ
และในโซนครัวนะคะ เขาก็จะมีเครื่องซักผ้าไว้ข้างใต้แบบนี้เลยค่ะ เพื่อเป็นการประหยัดพื้นที่ค่ะ
และยังมีตู้เย็นใหม่ให้ใช้และมีตู้เก็บของด้านบนตู้เย็นอีกด้วย ถัดมาห้องน้ำเขาก็จะมีกระจกกลมซ่อนไฟด้านหลังให้ feel minimal แบบนี้ พร้อมกับโถสุขภัณฑ์โซนอาบน้ำก็จะมีกระจกกั้นห้องแยกโซนเปียกโซนแห้งให้ ในส่วนของห้องนอนนะคะเขาจะมีตู้เก็บของวางเป็นชั้นๆ พร้อมกับตู้เสื้อผ้าที่สามารถจุเสื้อผ้าได้เยอะเลย และเตียงนอนนะคะก็จะเป็นเตียงนอนขนาด ห้า ฟุต พร้อมกับมีหมอนให้ด้วย และยังมีทีวีและตู้เก็บของแบบ soft close ค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นมุมนั่งชิลๆค่ะ เมื่อมองไปก็จะเห็นวิวสวยๆแบบนี้เลยค่ะ สำหรับใครที่อยากเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ จากชมวิวในห้องก็เปลี่ยนมาเป็นบริเวณระเบียงด้านนอก ซึ่งพอมองออกไปเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามีวิวแม่น้ำเจ้าพระยาและเอเชียทีคแบบนี้เลยค่ะ สำหรับใครที่สนใจห้องนี้นะคะ ห้องนี้จะปล่อยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อเดือน แต่แอบกระซิบว่าห้องมาไวไปไวนะคะ ใครสนใจติดต่อมาได้ที่ไลน์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะ